อ๋อ ได้บายมาครับ วิ่งเพื่อชิงไฟเลือก lane choice รอบต่อไปครับ ชิงไฟดีมีชัยไปกว่าครึ่ง ออกเร็วกว่าก็ฟาวออกช้ากว่าก็ไม่เอา
หนึ่งแปดศูนย์สี่ครับ
โอ้โหชิงไฟเนียนกริบครับวันพุธหนึ่งจุดแปดนัดทองรักเวลาเท่าไหร่ครับกับสี่ร้อยโอ้สิบจุดห้าสามหก
สิบจุดห้าสามหก
เอาเรื่องมาเลย
ความเร็วสองร้อยสามสิบเจ็ด
เอาเรื่องมา อ่าสามหนึ่งศูนย์ครับมาวิ่งเอาเวลาครับสาม
วิ่งเพื่อเอา lane choice อีกหนึ่ง run นะครับ
โอ้โห เอกว่ามึง โอ้ยสามสองหนึ่งสี่หกครับเดินสามแล้วเดินสามหกสี่ไปสวยสวยงามครับตีเลยไม่ได้จบได้สิบจุดสามศูนย์สองครับผมหนึ่งจุดเจ็ดแปดศูนย์
หนึ่งเจ็ดแปดศูนย์ สิบจุดสามศูนย์สองครับสิบจุดสามศูนย์สอง
และความเร็วเขาเนี่ยครับสองร้อยสิบแปด
สองร้อยสิบแปด